เอิญพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวแลงนำกันค่ะ
เอาหนูอะ
กินตังโดนลืมแนะนำอาหารค่ะ จุ คือไก่แท้
ไปเหรอ
ป้าดสวยสวย
ใช่นะ
ชัดเจน จุส้มตำมีนั่งส้มตำไป
ถ้าส้มตำอ่ะโอ้ส่วน กินไปแล้วนะจ๊ะ
ส้มตำค่ะ
อันนี้กินไปแล้วนะ
ตำยังนะ
ตำอะไรดีอ่ะพี่
ตำปลา
ตำป่าตำทะเลตำอะไรก็ได้
ตำยังวะ
ตำทะเลก็ได้ปลาก็ได้บางทีหนูก็บ่รู้เลย
ตำสุยางอย่างยังกระใส
ก็หนึ่งป่าด้วยจ้ะหนึ่งป่า
สาวเจยแล้ววะ
หนึ่งป่ายกบ่ได้ใหญ่พอ
หน่อไม้อร่อยเนาะ
คือกันบ่นี่สองอันนี้
เปรี้ยวอันนึง
อันนี้เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวอันนี้ขม
อันนี้ขม
จ้ะ พี่เก๋อยากลองนะ
จุตับเด้อพี่น้องมาค่ะมากินน้ำกัน
อันนี้เขาต้องไปทำอะไรก่อนไหม
อร่อยเก๋ ลองสักคำ ตับหวานกินตับคำหนึ่ง
<laughs>
จิ้มเหรอ
จิ้มนี่นะ
เชื่อตรงนี้ เราเอาช้อนกลางนะ
เผ็ดว่ะเราเผ็ดอะไรวะ
มันยันมันบ่ยิ้มที่กินเบิดบ่เนาะ
ส้มตำเผ็ดอยู่นะพี่เก๋
อืม
เผ็ดอยู่บ่ เผ็ดก็สมาหลายๆ
จำไม่ได้ว่าเด็กๆเคยกินไหม แต่กินเนื้ออยู่แล้วไงกินดิบอยู่แล้วไงก้อยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่า มันมีแต่ผู้ใหญ่กินอ่ะ
แม่นเป็นเด็กน้อยบ่ได้กิน พี่ก็บ่กินพี่ก็บ่กล้าเป็นเป่า
แต่หนูกินเนื้อดิบอยู่ไงพี่น้อง หนูเห็นเขากินหนู
ตับอ่ะอร่อยอยู่ รู้สึกอร่อยอยู่
น้ำจิ้มแล้วแสบปะ
แซ่บ แซ่บกว่าร้านที่พี่ซื้อมันขมมื้อนั้น
หนูรู้สึกว่าเราเฮ็ดแสบทุกอย่างเลยร้านนี้ก้อยอหย่างสิ
พี่ซื้อมาแล้วเฮ็ดขมแฮง
ร้านหนาโรงพักพระอินทร์นะพี่ว่า
หน้าโรงพักพระอินทร์
ตรงข้ามโรงพักเลย
อีหยังก็สบายนางบ่คันแท้หน้าบ่
จ้ะ จักอันใดเอิ่นหยัง
พอจับผักกินอย่างเดียว
แซ่บปะ
แซ่บอร่อย
ส้มตำสะใจเลย
เป็นไงอืม
ปลาหมึกเบิดโตเลยนะ
อร่อย มัน พี่ใส่เกลือน้อยหรือว่าเก๋พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยนัว
ปลาเหรอ
หน่อไม้มันอ่อนอยู่
งานมาใหม่กันมา
ของพี่แอนยังไม่อ่อนอย่างนี้ป่ะ
เหมือนกัน
เหรอ
อันนี้จะขมกว่าเนี่ย หนู
อันนี้สีสวยกว่านิดนึง
ต้มแป๊บเดียว ของพี่แอนเขาต้มมาแบบจืดเลย
อ๋อนั่นซื้อเป็นนอต้มเองป่ะ
นี่เหรอ อันนี้เหรอ ว่าเขาต้มมาแล้วแต่มันยังไม่จืด
ไปลมเพิ่มสิ
แต่ของพี่แอนเหมือนเพิ่นต้มมาจืดให้เขากินได้เลยนะ สิลวกไม่มี
พี่มาพี่ก็กินเลย
เนาะ
นวลในมือ
อันนี้กินเลยไม่ได้มัน
แซ่บค่ะ
มันสิบ่ไหม้คือของพี่แอนหรือว่า แต่มันอ่อนดี30 บาทได้4 หน่อ
ไทยตำหูก็ตำแซ่บใช่ปะ
อร่อยนะ
เครื่องเปรี้ยวที่เลย
หอมมะนาว
เคี้ยงยำแขวเป็นตะกัดปากเจ้าของ อ๋อแต่กุ้งคือว่ามันได้กินไม่ตัว พี่เกียบอกว่าตำให้น้องบีมนะ ผม มันเผ็ดเนาะ
ก็จังกำจังตำโทษนะแก
ต้องแต่กำลัง
ไม่อยากกินน้ำแข็งยิ่งเผ็ด
แต่จัดโคกมาให้เก๋มัน จัดโคกมาให้เก๋
ไม่เป็นไรกินให้หมดอ่ะ อ๋อเรามีแตงโม
ตายแล้ว
หนูกะแล้ว
มีน้ำไม่เย็นไหม
หนูต้องเอาแตงโมกับเงาะมา
พี่เก๋น้ำไม่เย็นช่วยได้
ขนาดนั้นเลยอ่ะมันโกหกไหมเนี่ย
นี่แก้วเหรอ
แสดงว่าไอ้เก๋เนี่ย อ่อนเผ็ดมาก
ปกติหนูก็กินเผ็ดอยู่นะ
ห้องไปว่าไม่เผ็ดอุ้ย บนปากกุ้ง เกิดอะไร
ไอ้นกมันมีหลานแล้วเนาะแล้วลูกมันก็ได้บวชแล้ว
อ้าว
มีหลานแล้วนะน้องคิวอ่ะมีลูกแล้วดิ
คนที่จะบวชเนี่ยเหรอ
อ้าวเหรอ
เออ มีลูก มันโตที่ปาจีนก็อยากอยู่ปาจีนเนาะไม่ยอมไปอยู่ขอนแก่น
บ้านพ่อเหรอ
แล้วเขาบวชที่ไหน
ปาจีน
โอ้ยน่าไปว่ะ
มันไม่ใกล้หรอ
ฮะ
ไม่ค่อยไกลใช่ไหม
ใช่
ไปไหมล่ะพรุ่งนี้
ไปปะล่ะ
ไม่อยากไป
ไปไหม
เนี่ย
บอกมันแล้วว่าบ่ไป
ก็ไปก็ได้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
บอกมันไป
วันเดียวไม่อยากไปสู
แล้วก็ไปก็ได้
มาจีน
เขาไม่ได้บวชหลายรอบไง
งานบวชอะหนูอยากไป แต่ถ้างานแต่งงานอะไรเงี้ย ไม่เท่าไหร่ ว้าย
มันกินต่อไม่ได้แล้วแหละถ้ามันเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
ทำไมไม่เก็บใส่ขนาดกินน้ำมัน
ทำไมเผ็ดขนาดนั้นวะ
เวลาไปตำไหมไปใส่น้ำตาลไหมมันละลาย
ไม่เป็นไร
เอาไปโคเละไหม
เนี่ยมีอันนี้อีก
ไม่เผ็ดสักหน่อย
เออ หรือว่ากินส้มตำอย่างเดียว ไม่ได้กินขนมจีนเลย
เออ
อะไรวะเก๋พี่ก็ว่ามันไม่ได้เผ็ดมากนะ
ขนมจีนนะ
แกนี่ทำใจหายใจความหมด
หนูทักว่าเผ็ดหรือเปล่าวะ พี่เก๋เลยเผ็ดหนักเลย
เดี๋ยว เอ้ลูกพี่น้องนี่ แก่กว่าลูกหนูเหรอวะพี่ ฮะ
บีมมันเท่าไหร่มันยังไม่20หรอ
มี22แล้ว
อ๋อก็บวชพระได้ <laughs> มันก็น่าจะใกล้ๆไล่ๆกันนี่แหละกับบีมอะ จำไม่ได้ใครท้องก่อนท้องหลัง
พี่น้องน่าจะท้องก่อนว่ะ
พออยู่นะ
กินให้หมดก่อน
ไม่พอมันอ่ะ
เอาจกมาเนี่ย
คลุกเลย
จกมาให้หน่อย
มะเขือโลงเหรอเนี่ย
อืม มึงเอาเต็ม
เฮ้ยข้าวเหนียวอันนี้อุ้ยห่อใหญ่มากเลยอะ
10 บาท ห่อ10 บาท ย่านเก๋บ่อิ่ม
ว้ายหนูไม่เน้นข้าวเหนียว
หนูข้าวเหนียวมันเล็ก เหมือนจะแสบท้องอ่ะ
เป็นห่วงเก๋คนเดียวนะไอ้เก๋จะอิ่มไหมวะ
โอ้ย แต่ละ
มาร์กย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแล้วน้ำมันแพง
ผักบุ้งกรอบ
เหรอ
เหมือนไอ้เก๋เลยไอ้เก๋ก็ไม่ขับรถไปทำงาน
เอาละ
แพงมากเลย
ไปปีแรกบอกอยากอยู่ในเมือง <laughs> ไม่อยากอยู่บ้านนอก
ย้ายไปอยู่ใกล้ๆแล้ว
ย้ายแล้วเดินไปก็ได้มั้งบอก
เติมน้ำมัน1,600เดือนหนึ่งมันได้จบแค่1,600นะ
ไม่พอเลย
มันต้องถังครึ่งอ่ะ ถังครึ่งกว่า
พี่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเก๋ก็ทำใจได้เก๋ก็จะขับไปทุกวันอยู่ดี แรกๆก็ไอ้นี่เฉย
ไม่มันก็มีแบบ
บางวัน
มันก็อาจจะบางวันอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างนี้มันก็สบายดีไงเพราะว่าบางทีเราต้องใช้สมองเรื่องงานใช่ไหม
ไม่ต้องขับ
เออ
นั่งเฉย
ปลาหมึกมาค่อยเปิ่มมันไหนวะกุ้ง
มันต้องผ่าไหม
อร่อยกว่า แล้วหมึกช็อต
ต้องเปิด YouTube ก่อนนะ
ฮะ
ต้องเปิด YouTube ก่อน
อืมเราไม่รู้ว่าหมึก
หมึกช็อตมันกินได้ยังไงวะขนาดเรากินสุกมันยังข้าวอยู่เลยอ่ะ
เออหนูไม่กินน่ะ ไม่แล้วมันเหนียวด้วยนะพูดถึงอะ เวลากัดอะมันก็ต้องเหนียวอะ ถ้าอย่างนี้มันยังเปื่อยปะ มันแค่นุ่มๆไอ้นี่เฉยๆใช่ไหม
อืม หมึกช็อตมันเป็นแก้วช็อต
เอาหนวดจุ่มลงไปแล้วมันก็จะดูดน้ำขึ้น
ใช่ ดูน้ำจิ้ม
เหรอโดดน้ำเข้าไปในตัวมันนะนะ
สงสารหมึก
น้ำจิ้มอืม
สงสารหมึกน้องมันคงแสบ
เขากินในเรือในทะเล คนที่ไปหาเขาเคยกินอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
เป็นเมนูยอดฮิตอ่ะ
อืม ก็เลยเอามาทำ ชอบไหม มันจะแสบท้องนะ
มันเขาป่ะ
มันต้องกินข้าวก่อนใช่เหรอ
ใช่
แต่งวดนี้แต่ไม่แตะข้าวเหนียวก่อนเลยนะ
ตามนะตอนนี้ ตามทันหรือเปล่าไม่รู้
พี่พวงนั่นแหละวางยาหนู
มันไม่เผ็ดเลยได้เก๋พี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเผ็ดเลยนะเนี่ย
ไม่หนูเผ็ดว่ะ ขนมจีนไม่มีใครเอาอีกเลย
ของกินเยอะมาก
อืม เดี๋ยวนี้ซื้อของซื้อแค่พอประมาณแล้วนะแต่ เพราะว่า
เยอะมันก็เหลือ
ตอนที่เราไปน้ำตกอ่ะ เนาะ
หมูหนักเกินอะไรก็ไม่รู้ว่าบอพวกเราอ่ะ
เออพี่ก็เลยอุ๊ย
กินนิดเดียวเองอ่ะกินไม่ถึงครึ่งอ่ะ
คนอื่นเขากินคนอื่นเขาไม่เหมือนเราด้วยมั้งเนาะ
ไม่แต่เรากินก็กินได้หน่อยเดียวนะเราซื้อเผื่อเยอะเกิน
เออเราประเภท กลัวขาดอ่ะ ก็เลยแบบโอ๊ย
เหลือบานแบะ
เออ
แบบว่าบานแบบเลยมะละกอสามลูกไม่ได้สับสักลูก
เราก็ลืมไปพวกนั้นเขากินเหล้ากินเบียร์กันนะ
แทบจะไม่ได้แตะเลยของซื้อไป
อย่างพี่เองเนี่ยไม่ต้องเผื่อเขา
น้ำแข็งก้อนหนึ่งโอ้ยบ่แม่นน้ำตาลก้อนหนึ่งเข้าปากพี่ไปเมื่อกี้
พี่เก๋คือไหมพี่อะไรก็ไม่ได้แตะเลย
ทั้งหมดเลยอะนะ
อืม เป็นยังก็
สมควรแก่เวลาแล้วลาแล้วด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่นคือไหวงานแต่ว่า
<laughs>